มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ย้อนภาพในอดีตของตุ๊กญาณีหลังทุกคนเห็นชีวิตล่าสุด อดเป็นห่วงไม่ได้ หายหน้าหายตาไปนานสำหรับตุ๊กญาณีจงวิสุทธิ์นักแสดงสาวรุ่นใหญ่มากฝีมือนะคะ ที่มีผลงานการแสดงให้ติดตามรับชมไว้มากมาย และในช่วงนี้เธอเองหายไปนานจากหน้าจอจนกระทั่งล่าสุด มีภาพออกมาให้เห็น ให้หายคิดถึงค่ะ เมื่อท็อปดารณีนุชนะคะ ได้ไปเยี่ยมถึงที่บ้าน สาวตุ๊กเองเปิดใจ เผย ยังอยากทำงานการแสดงให้ติดต่อมาได้ วันนี้เราจะพาไปย้อนภาพสวยๆของคุณตุ๊กกันนะคะ หลังจากเห็นภาพล่าสุดหน้าสดแต่งตัวชิลๆอยู่บ้าน บอกเลยค่ะว่าในอดีตเธอสวยแซ่บไม่แพ้ใคร และแม้ว่าปัจจุบันอายุ 63 แล้วก็ยังดูดีมากเลยล่ะค่ะ ย้อนภาพในอดีตตุ๊กญาณีหลังทุกคนเห็นชีวิตล่าสุดอดเป็นห่วงไม่ได้ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ